สวัสดีค่ะทุกท่านบ้านสวนน้ำฟ้าอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับการมาศึกษาเรียนรู้วิถีเศรษฐกิจพอเพียงกับเกษตรอินทรีย์ที่บ้านสวนน้ำฟ้าค่ะ วันนี้นะคะได้ต้อนรับนะคะ พี่น้องนะคะจากอบต.หนองกรุงจังหวัดขอนแก่นค่ะ มาทั้งหมด 188 คน อันนี้คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่มีโอกาสได้ต้อนรับคณะใหญ่ขนาดนี้ บ้านสวนน้ำฟ้าคือตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นมาเตรียมอาหารตั้งแต่เช้ามีเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขนมจีน มีกะทิส้มตำผัดมะเขือเมี่ยงคำเมี่ยงผักสดเตรียมแบบเยอะมากจริงๆค่ะ ทั้งที่แบบ อาหารเป็นมังสวิรัตินะคะ แต่ว่าหลายๆคนนะคะก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทานอาหารนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ไปตามชมบรรยากาศกันเลยนะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมสั้นๆ ที่เข้ามาฟังบรรยายนะคะ โดยนายกอบตเนี่ยได้มีโอกาสไปฟังคุณพ่อดาบน้อยค่ะ ที่โรงเรียนผู้นำแล้วติดใจแล้วเห็นว่าวิถีเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้แหละน่าสนใจ เลยพาชาวบ้านในชุมชนเข้ามาเรียนรู้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมภาพบรรยากาศแล้วเข้าไปดูในห้องประชุมพร้อมกันนะคะ เชิญเลยค่ะ ขออนุญาตแนะนำเมนูอาหารวันนี้เลยนะคะ เพื่อจะได้ทุกท่านจะได้ อิ่มท้องก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามาฟังบรรยายในห้องประชุมนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อาหารวันนี้นะคะจัดไว้ให้ทั้ง 3 จุดนะคะ จะมีตรงด้านข้างมุมนี้นะคะ เป็นโต๊ะอาหารแรกนะคะ เมนูอาหารก็จะมี เป็นข้าวเหนียวน้ำพริกนะคะ แล้วก็มีข้าวสวยด้วยกับผัดมะเขือยาวนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นผักสดเมี่ยงผักและเมี่ยงคำค่ะ ส่วนเดินถัดไปนะคะ เดินตรงออกไปนะคะ จะอยู่เดินตรงออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายนิดนึงมุมนั้นจะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ท่านไหนต้องการจะทานก๋วยเตี๋ยวก็สามารถเดินไปมุมด้านนู้นได้เลยนะคะ เดินเลยป้ายเวลคัมไปทางด้านซ้ายนิดนึงค่ะ แล้วก็จุดอาหารที่เป็นจุดที่2นะคะ สามารถเดินตรงจากตรงนี้ไปนะคะ ถนนตรงนี้นะคะ เดินตรงไปเลยจะเจอเต็นท์สีเขียวนะคะ ตรงนั้นจะเป็นจุดตักอาหารจุดที่2นะคะ ส่วนจุดที่3นะคะ จะอยู่ในอาคารทานอาหารฝั่งนี้และด้านข้างนะคะ สามารถกระจายนั่งทานได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาทานตรงนี้ในห้องประชุม หรือจะนั่งทานตามม้านั่งแล้วก็โต๊ะต่างๆ
ภาพดีปลอดภัย วันนี้ให้มากินอาหารธรรมชาติวันนี้ หนาวเหน็บเจ็บกายไปร้ายเพียงใดไม่เคยไว้วัน ลุกหน้าฝ่าฟันก้าวไปให้คนเดินตามทุกอย่างก้าวเขาเงาและลางฟังน้ำฟังรางอยู่ตามแผ่นดิน ขอเชิญทุกท่านนั่งลงครับ โอ้ลำลึกท่านปลัดคณะ ที่คณะพี่น้องตำบลหนองกุงธนสารนะครับท่านนายกวิชัยอัยราท่านปลัดวินยูพิมพงศ์นะ ท่านนำคณะพี่น้องผู้สูงอายุ กำนันผู้ใหญ่บ้านบ้านสวนน้ำฟ้าแห่งนี้ มีพื้นที่อยู่ประมาณ50 ไร่ ผมนี่คือดาบน้อยนะครับตัวผมนี่คือวิถีชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่เราจะเรียนรู้และเป็นบทเรียนให้กับท่าน จากนี้ไปชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จะพาเดินชมแล้วก่อนที่จะไปเข้าที่พักอย่างคือวัฒนธรรมที่นี่มีทั้งเขมรส่วยลาวเยอการวิธีของตัวเองเนี่ยผมมาค้าขาย จากตรงนี้ที่ท่านวิ่งผ่านมาก่อนจะถึงศาล
เป็นเบาหวานกินได้ค่ะ น้ำตาล 1%ดื่มก่อนนอนประมาณ 4-6 ชั่วโมงจะเริ่มถ่ายแนมเบิ่งเวลาเขาถ่ายออกมามันสีดำๆเหม็นๆ มันล้างของเก่าออกนะคะ ท่านนายกวิชัยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะหนูอยู่ในช่องของ YouTube บ้านสวนน้ำฟ้าค่ะ อยากถามว่าท่านนายกมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับการได้มาเรียนรู้กิจกรรมวันนี้ที่บ้านสวนน้ำฟ้าค่ะ
ครับก็ ในความรู้สึกที่ได้มาเห็นภาพจริง เรียกว่า พื้นที่สถานที่จริงๆแล้ว มัน ได้รับ ประสบการณ์หลายอย่างเลยนะครับพร้อมที่จะเรียกว่า สามารถที่จะนำไปบูรณาการไปเพิ่มเติมหรือไปนำไปใช้ให้กับชุมชนได้ในโอกาสต่อไป นะครับ
ค่ะ
ดีมาก
แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับการทานอาหารมังสวิรัติวันนี้ที่บ้านสวนน้ำฟ้าคะ
รู้สึกว่ารสชาติแต่ละ อาหารแต่ละจานก็รู้สึกว่าประทับใจ เพราะว่า มันมีความรู้สึกว่าเป็นหวานๆเหมือนกับว่าเรามีอีกในใจลึกๆของเราคือว่าเรามองแล้วว่ามันไม่มี พวกสารเคมีหรือว่าอะไรอยู่ในนั้น ความรู้สึกเราก็กินไปมันก็หวานไปอร่อยไปอร่อยทุกคำครับอร่อยทุกคำ
ค่ะก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านนายกมากๆนะคะที่ให้เกียรติบ้านสวนน้ำฟ้าได้ต้อนรับในครั้งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาเลยครับ
นะคะตอนนี้นะคะก็กำลังมาส่งนะคะคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะจากอบต.หนองกุงธนสารวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านนายกวิชัยอัยรามากๆนะคะที่ได้เลือกนะคะการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ที่บ้านสวนน้ำฟ้านะคะทางเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ถ่ายทอดนะคะกิจกรรมดีๆให้กับทุกๆท่านมาไกลถึงจังหวัดขอนแก่นบอกเลยว่าอาหารจัดเต็มแล้วก็กิจกรรมทุกอย่างนะคะจัดแน่นมากๆขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ติดตามคลิปบ้านสวนน้ำฟ้ากิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอบต.หรือชาวชุมชนในหมู่บ้านบ้านสวนน้ำฟ้ายินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งค่ะเราจะพัฒนาในทุกๆวันนะคะให้ได้การบริการที่ดีที่สุดค่ะและอาหารนั้นบอกเลยว่า วันนี้ทุกๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเมี่ยงคำอร่อยมาก เมี่ยงผักสดอร่อยมาก วันไหนมีเวลาว่างๆ เดี๋ยวฝ้ายจะมาทำแต่ละอย่างให้เลยนะคะ ว่าวิธีการทำเป็นอย่างไรบ้าง และผักทั้งนั้น ผักในสวนทั้งนั้น เด็ดมาปุ๊บห่อแล้วก็กินได้เลย เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้ แต่เมนูน้ำจิ้มทำอย่างไร เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ใครที่ติดตามถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้ำฟ้าสมุนไพรและบ้านสวนน้ำฟ้าด้วยค่ะ มีคลิปดีๆ จะมาแนะนำในวันถัดไป วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ